ก็อาจารย์เต๋านะครับหลายท่านธรรมศาสตร์อาจจะรู้จักอาจารย์เนาะก็อาจารย์ดร.ถาปกรณ์กำเนิดศิรินะครับอาจารย์เต๋าอยู่สาขาเกาหลีศึกษานะครับที่คณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะอาจารย์ก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญดีกว่าคือเป็นผู้ศึกษาเนาะด้านปรัชญาเกาหลีนะฮะเพราะฉะนั้นความ สนใจส่วนตัวของอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับปรัชญาศาสนาขบวนการเคลื่อนไหวทางศาสนาในเกาหลีอะไรแบบทำนองแบบอย่างเงี้ยนะฮะ religious อะไรแบบเนี้ยนะครับ อ๋อคือจริงๆเรื่อง K culture เนี่ยคืออาจารย์อยากแยก2อันนะก็คือว่าเวลาพูดถึง culture เนี่ย K ก็คือ Korean ใช่ไหมฮะ culture คือวัฒนธรรมจริงๆเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมมาตั้งโหนมนานเนาะอย่างเช่นตัวอย่างที่อาจารย์ศึกษาศาสนาพุทธเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยเข้าเกาหลีมาตั้งแต่คศ300กว่าก็คือ 1,700 กว่าปีที่แล้วซึ่งก่อนประเทศไทยด้วยซ้ำใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็มีการสั่งสมเนาะวัฒนธรรมต่างๆ มาตลอดตั้งแต่พุทธศาสนามาเป็นลัทธิขงจื้ออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเราจะเห็นว่าเวลาเราดูทีวีดูภาพยนตร์เนี่ยพวกเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเรื่องราว story ของเขาเนี่ยเยอะแยะมากเลยคราวนี้ช่วงหลังๆเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงก็คือว่าเขาก็มีเรื่องสงครามเนาะที่เราดูประวัติศาสตร์ก็มีเรื่องของอะไรล่ะทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรอย่างเงี้ยทำให้ในช่วงหนึ่งของเวลาเนี่ยเกาหลีคล้ายๆแบบ culture เนี่ยมัน drop ลง คือภาษาชาวบ้านนะคือว่าเอาตัวให้รอดก่อนอะใช่ไหมฮะพอตอนหลังเนี่ยเกาหลีเขาเหมือนกับ จบสภาวะสงครามเนี่ยเขาก็ คือความเก่งเกาหลีมันอยู่ตรงที่ว่าพอเรื่องสงครามมันจบเนี่ยเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาควรจะต้อง เริ่มพัฒนาก่อนใช่ไหมฮะเศรษฐกิจอะไรเงี้ยแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องพัฒนาควบคู่ไปด้วยคือความเกาหลีเนี่ยเก่งตรงนี้ไงเก่งตรงที่ว่าเขาคิดไวว่า culture เนี่ยเขาทิ้งไม่ได้เพราะฉะนั้น economics เขาอาจจะพัฒนาขึ้นแบบอะไรก็แล้วแต่แต่เรื่อง culture เนี่ยเขาไม่ทิ้ง เพราะฉะนั้นหลังจากเข้าใจว่าน่าจะช่วงประมาณสักเกือบๆจะมันปี 1990 หรืออะไรประมาณนี้เป็นต้นมาเนี่ยเกาหลีก็เริ่มพัฒนาด้านวัฒนธรรมคือเขามองว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกเนาะคือไม่ค่อยอยากใช้คำว่า soft power เดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงซอฟแปลว่าอะไรเนาะเอาว่าขออนุญาตใช้ว่า soft power กันแล้วกันก็คือวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เป็นสินค้าส่งออกที่ ดูแล้วแหมมันน่าสนใจอ่ะเพราะงั้นเกาหลีเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยวัฒนธรรมเขาเนี่ยมีตั้งแต่วัฒนธรรมโบราณใช่ไหมศาสนาไล่มาถึงวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่เป็น K-pop หรือเป็นนักร้องอะไรเงี้ยนะ กลุ่มคนไม่เหมือนกันสมมติอย่างเช่นอาจารย์เต๋าเนี่ยอาจจะอายุไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอาจารย์ก็อาจจะชอบวัดวาอารามใช่ไหมฮะเกาหลีเขาก็มี เป็นวัดเนาะเป็นเหมือนกับเป็น K-tourism ไปวัด ส่วนนักศึกษาที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเป็นเด็กหนุ่ม เด็กสาวก็อาจจะชอบดารา เขาก็เซิร์ฟคนเหล่านี้ด้วยดารา เพราะงั้นเกาหลีเนี่ยกระแส culture ของเขาเนี่ยเขามีหลายแบบ คือเขาเก่งที่จะคิดทันว่าเขาควรต้องไม่ทิ้ง culture และเขาก็เก่งมากที่คิดได้ว่า culture มีหลายมิติ ซึ่งตอบสนองกับผู้รับในหลายแบบ ดังนั้นเวลาที่เกาหลีเขาส่งออกวัฒนธรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าวัฒนธรรมของเขาจริงไม่ใช่หมายความว่ามีแต่นักร้อง ซึ่งพวกเราอายุมากๆแล้วมันร้องอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่เห็นรู้เรื่อง เกาหลีก็บอกไม่เป็นไรฟังไม่รู้เรื่องมีวัดไง นะอย่างอาจารย์เต๋าเนี่ยทำงานวิจัยเรื่อง Korean Temple Food ใช่ไหมอาหารวัดเกาหลี ซึ่งอย่างถามว่าบ้านเราเป็นเมืองพุทธเนี่ยบ้านเราก็ถามว่าบ้านเรามีวัดไหมมีนะ แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยเน้นเนาะว่าวัดมีอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่เกาหลีเนี่ยถ้าเราไปตอนนี้จะพบว่าวัดเนี่ยเขามีเป็น temple food นะ คือเหมือนกับให้เราไป temple stay คือไปอยู่ในวัด ไปเรียนรู้วัดพระเขาทำยังไงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติเรื่อง temple food ทำอาหารวัดเกาหลี โอ้อันนี้อิทธิพลมากเลยนะ คืองี้เราต้องแยกการเรียนทางเกาหลีเนี่ยมันมี 2 แบบ 1 ก็คือ Korean language ภาษา 2 คือ Korean study Korean study คือเรียนเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับเกาหลีใช่ไหมปรัชญาศาสนากฎหมายการเมืองภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์อะไรพวกนี้ ส่วนภาษาก็ภาษา สมัยโบราณเนี่ยเหมือนที่เราว่าคือว่าคนก็จะคิดว่าเฮ้ยการเรียนเกาหลีคือการเรียนภาษาใช่ไหมครับคราวนี้ อาจารย์เข้าใจว่าแรกๆเกาหลีก็ support แบบนั้น แต่สิ่งที่มันน่าสนใจคืออย่างนี้คือเกาหลีเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียน Korean Study มากขึ้น เห็นได้จาก ตัวอย่างเช่นอาจารย์เต๋าเนี่ยจบปริญญาเอกใช่ไหมฮะด้านเกาหลี อาจารย์เป็นคนเดียวในภาคที่ไม่สอนภาษาเกาหลีนะเพราะอาจารย์ไม่รู้ภาษาเกาหลี แล้วเรางงไหมว่าอาจารย์จบปริญญาเอกด้านเกาหลี แต่อาจารย์ไม่รู้ภาษาเกาหลีได้ยังไง
อ๋อใช่
อาจารย์ไปห้องสมุดที่เกาหลี เกาหลีรัฐบาลเกาหลีให้เงินทุนมหาศาลเลยให้กับนักวิชาการแปล ตำราแปลพระสูตร แปลพระไตรปิฎกของเขาเนี่ยออกมาเป็นภาษาอังกฤษ That mean สิ่งที่เขาต้องการคือโอเค ถ้าคุณได้ภาษาเขาโอเค แต่ถ้าภาษาเป็น อุปสรรคในการทำให้คุณเข้าถึงความรู้ของเขา เขาแปลให้ แปลว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเขา need ให้คุณเนี่ยเข้าใจองค์ความรู้ที่ very good ของเขาเนี่ยซึ่งเป็นมหาสมบัติที่ซ่อนอยู่เนี่ยด้วยภาษาเกาหลี แต่ถ้าไม่เข้าใจภาษาเกาหลีเขาแปลให้หมด เห็นไหมประเด็นคือเขาอาจจะ shift จาก language ไปเรื่องของ Korean study ถ้าคุณไม่เข้าใจเขาแปลให้ เขาต้องการให้คุณรู้ความรู้ของเขาไง ดังนั้นอันเนี้ยจึงเป็นเทรนด์ใหม่ในประเทศไทยก็คือว่าเรามีการเรียนด้านเกาหลีศึกษานะอย่างเช่นธรรมศาสตร์เนี่ยเป็น Korean study เด็กที่เนี่ยจะรู้ภาษาเกาหลี ด้วยส่วนหนึ่งและที่สำคัญคือก็จะรู้เรื่องแก่วัฒนธรรมภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ที่เรามาถามอาจารย์เนี่ยเด็กที่นี่ก็จะเรียน ถามว่ามีผลต่อการเลือกเรียนไหมได้มีแน่นอน เด็กชอบอย่างน้อยข้อที่หนึ่งคือ ชอบดาราเกาหลีเลยอยากพูดภาษาเขาได้ เพื่อจะได้ฟังเขาเข้าใจ แต่ในขณะที่เด็กเรียนภาษาภาษากับวัฒนธรรมมันไม่แยกกันเนี่ยเพราะเวลาที่คุณ study language เขาเนี่ย at the same time อยู่กำลัง study culture ไปด้วย แต่เพียงแค่บางที่เขาไม่เน้น เพราะเขาเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมแต่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราเน้นเนี่ย เพราะฉะนั้น การให้เด็กชอบดารา เด็กก็เลยเรียนภาษา และเมื่อเด็กเรียนภาษาเด็กก็ต้องอยากรู้วัฒนธรรมไปในตัว มันกลายเป็นรถไฟที่พ่วงต่อกันไปหมดเนี่ย เพราะงั้นเทรนด์ในประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเกาหลีให้ความสำคัญกับ Korean Study มาก แต่ในประเทศไทยอาจารย์ที่จบด้าน Korean Study น้อย นะเพราะส่วนใหญ่ท่านก็จะ study ด้าน language เนาะ เพราะตรงนี้ปัญหาของเราก็คือว่าอย่างเช่นด้านปรัชญาเนี่ยปรัชญาเกาหลีเนี่ยเข้าใจว่าปริญญาเอกน่าจะมีอาจารย์คนเดียวอะตอนนี้ เกาหลีคือเขาทุกประเทศอ่ะเขาเชื่อมั่นว่าวัฒนธรรมของตัวเองเป็นสิ่งที่ดี อันนี้แน่นอนไม่มีใครบอกว่าวัฒนธรรมตัวเองไม่ดีใช่ไหมวงเล็บอาจจะบอกว่าเราดีกว่าชาวบ้านด้วย ประเทศไทยก็ต้องบอกประเทศไทยวัฒนธรรมดีกว่าเกาหลีอีกอ่ะแน่นอนเกาหลีเขาก็ต้องบอกเขาดีกว่าเราใช่ไหม สิ่งที่สำคัญคืออย่างนี้มันคือ เราใครฟังคลิปเนี่ยนะลองไปสังเกตนะอาจารย์เล่าให้ฟังว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคุณไปสังเกต เกาหลีเป็นวัฒนธรรมแบบไม่ยัดเยียด หมายความว่าอย่างนี้ มันจะมี วัฒนธรรมแบบยัดเยียดก็คือสมมติ อันนี้คือกาแฟของเกาหลีใช่ไหมฮะอันสมมตินี่คือกาแฟไทย สมมตินั้นนี่คือกาแฟไทย ถ้าเรายัดเยียดนี่หมายความว่า เนี่ยอันนี้อร่อยอ่ะอยู่กิน พอคนกินบอกไม่เห็นอร่อยเลย เนี่ยฉันต่ำลิ้นไม่ถึง taste ไม่มี you ไม่เป็น aesthetic man ของเนี่ยดีจะตายอยู่ลิ้นอยู่ไม่ถึง แปลว่าอย่างเงี้ยยัดเยียดไงยัดเยียดคือ มันต้องอร่อย ถ้าเธอบอกไม่อร่อย เธอผิด
อ่า
ท่านเนี้ยฉันก็จะยัดให้เธอต่อนี่ไม่เอาแล้ว
อืมอืม
คือว่าทำเชิงยัดเยียดคือพยายามมองว่าของตัวเองดี แล้วทุกคนในโลกต้องเห็นว่าของฉันดี ใครเห็นว่าของฉันไม่ดีไม่อร่อย แปลว่า
ไม่มีเทส
อยู่ชั้นต่ำอ่ะ
อ่า
แต่สังเกตไหมเกาหลีไม่เป็นนะ อย่างเช่นอันนี้คือกาแฟเกาหลีเกาหลีจะบอกว่าอ่ะลองกินสิ พอกินปุ๊บอุ้ยไม่อร่อยเลย เกาหลีจะบอกอ๋อไม่เป็นไรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาหาวิธีทำใหม่ ทำใหม่จนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย หนูจะบอกว่าเอออาจารย์ กาแฟเกาหลีมันอร่อยนะ นึกออกไหมคือเขาเป็นวัฒนธรรมไม่ยัดเยียดคือ ถ้าเธอบอกกิมจิฉันไม่อร่อยเหม็น สมัยก่อนเนี่ยคือเคยอ่านหนังสือสมัยเก่าๆเนี่ยนะโอ้โหกิมจิเนี่ยแบบคนเขาไม่ชอบเลยนะ แบบมันเหม็นมันอะไรเงี้ยนะมันก็มีกลิ่นใช่ไหม
อืม
คือถูกมองเป็นของแบบโอ้ยตายแล้วอะไรก็ไม่รู้เหมือนปลาร้าอะไรที่แบบเราชอบไปบูลลี่อ่ะซึ่งความจริงก็อร่อยมาก <laughs> ใช่ไหมปรากฏหลังๆเห็นไหมทุกวันนี้คนกินกิมจิหมดเลย
ใช่ทุกคนทำเองได้
คือ sense วิธีคือไม่เป็นไรเธอบอกว่ากิมจิไม่อร่อย เธอบอกฉันไม่ดีปลาร้าฉันเหม็นอ่ะรอแป๊บแต่ฉันเปลี่ยนวิธี ยังไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวฉันเปลี่ยน ยังไม่เชื่อฉันเปลี่ยนซึมไปซึมไป ซึ่งวิธีซึมคือผ่านหนัง ผ่านอะไรก็ว่าไปใช่ไหมหลายอย่าง finally you อ่ะจะเป็นคนที่ไปเรียกร้องกินของเขาเอง โดยที่วัฒนธรรมเขาถูกขายทันทีแบบไม่ยัดเยียดด้วย โอเคไหมซึ่งเกาหลีอาจารย์ว่าเก่งเรื่องนี้ ก็มีเล่มนี้นะฮะที่กล้องถ่ายอยู่เนี่ยนะที่เห็นจอเนี่ยเล่มนี้เราหยิบได้ไหมหยิบได้เนาะ
หยิบได้หยิบได้หยิบได้
เล่มนี้ก็จริงๆก็เป็นอาจารย์เขียนนะฮะคืออาจารย์ก็ทำมาจากวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของอาจารย์เนาะ
อ่า
แต่ว่าวิทยานิพนธ์มันก็หนา ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เลยเอามาแยกเป็นเล่มย่อยๆเนาะชื่อพระพุทธศาสนานิกายเซนและปัญหาข้อโต้แย้งทางศาสนาจริงๆมี2เล่มอันนี้เป็นเล่มแรก
อ๋อ
เล่มนี้ก็เล่าถึง history ประวัติศาสตร์ประวัติของพุทธศาสนาในเกาหลีซึ่งมันก็ไม่มีใครทำที่เป็น academic เนาะอาจารย์ก็เขียนให้แล้วก็เล่มที่2กำลังจะออกก็คือจะพูดเรื่องว่า แต่ทางปรัชญาเนี่ยเกาหลีเขาเถียงอะไรกันคือเขารับมาจากจีนน่ะแน่ๆใช่ไหมแต่เกาหลีเขาบอกข้าพเจ้ารับปรัชญามาจากจีนพุทธเนี่ยนะแต่ไม่ก๊อปปี้คือหมายความว่าเอามาแล้วเอามาคิดใหม่
อ๋อเหมือนรับแค่อิทธิพลมาแต่ก็ไม่ได้
คืออิทธิพลเนี่ยรับแน่คือเกาหลีไม่ได้คิดเองหรอกใช่ไหมฮะตอนนี้เขาบอกว่าเขารับแต่เขาไม่ได้ก๊อปปี้เพราะถ้าเขาก๊อปปี้เลยไม่เปลี่ยนเลยนะเราก็ใช้คำว่า
เออใช่
Chinese Buddhism in Korean Peninsula ใช่ไหมแต่เขาเนี่ยใช้วิธีคือเขารับมาแล้วเขามาเปลี่ยนเพราะการที่เขารับมาแล้วเขามาเปลี่ยนเนี่ยมันก็แปลว่าเขาเลยอ้างไงว่าในโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า Korean Philosophy Korean Buddhism เพราะฉันคิดเองอะ
อ๋อ
ซึ่งใครอยากรู้ประวัติที่มานะฮะอันนี้ที่มาเล่มแรกเนี่ยที่มาก็อ่านเล่มนี้ได้ห้องสมุดมีอาจารย์เอาไว้ห้องสมุด1เล่ม2เล่มมั้งรู้สึกนะฮะกำลังพิมพ์เพิ่ม แล้วเดี๋ยวเล่มที่2เนี่ยใครอยากรู้ว่าไอ้ philosophical discussion ของเขาเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขายืนยันว่านี่แหละฉันถึงต่างจากเกาหลีเนี่ยตัวที่ฉันถึงต่างจากจีนและเป็น identity ของฉันเนี่ย ให้ไปอ่านเล่ม2นะฮะส่วนไอ้พวกอีกอันนึงที่อาจารย์กำลังทำอยู่ก็คือพวก New Religious Movement คือเกาหลีไอ้พวกนี้เป็นศาสนาดั้งเดิมเป็น traditional เนาะ แต่เกาหลีเขาจะมี New Religious เป็นศาสนาใหม่ นะศาสนาใหม่มี Won Buddhism นะฮะมีพวกชองโดเกียวมีอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยอาจารย์ก็กำลังเขียนให้อยู่กำลังเร่งมือให้อยู่นะจะเห็นเนี่ยหนังสือกองอยู่เต็มข้างหลังเนี่ย ใครอยากมายืมอ่านก็มายืมได้นะฮะแต่จะเขียนเป็นภาษาไทย คือบางคนบอกทำไมอาจารย์ไม่เขียนเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเวลานั้นมันได้คะแนนมากกว่าอย่างเงี้ย ต้องเขียนเป็นภาษาไทยเพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้โลกฝรั่งเขาศึกษากันนานแล้วในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยได้ศึกษาก็เลยอยากให้มันเป็นกับคนไทยได้อ่าน ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็ฝากด้วยนี่ไม่ได้ขายนะเพราะว่า คือเมื่อกี้ยังบอกพิธีกรว่าหนังสือปรัชญาแบบนี้เนี่ยแค่คนอ่านก็บุญแล้วถ้าไปตั้งราคาขายเนี่ย คงไม่มีใครเขาอ่านหรอกกำลังก็เลยพิมพ์ฟรีแจกฟรีไปซะเลยนะฮะ